แบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยครับไม่ได้นิสัยเปลี่ยนไปเลย เป็นคนแบบ บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้จะบอกอะไรอะครับก็ทำงานด้วยกันทุกวันเราก็คุยกันเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วอะเวลาทำงานเวลาไปไหนมาไหนสมมุติว่าเจอกันทีเราก็คุยกันทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เพราะว่าพูดบ่อยแล้ว
คือบอกอย่างเงี้ยคือเอาจริงเราสองคนแม่งเป็นคนไม่กล้าบอกอะไรแบบเนี้ย ต่อหน้าสาธารณะทั้งคู่เลย
ใช่
เป็นอะไรก็ไม่รู้โรคจิต
ใช่เราเป็นโรคจิต
แชร์ละหวานออกสื่อไม่เป็นนะครับ
จะ
ไปบ๊ายบาย
พี่นุกถามว่าปีกับบีบีบีใครน่ารักกว่ากันน่ารักคนละแบบอันนี้ปะปีแบบน่ารักแบบโตอันนี้น่ารักแบบเด็กเห็นไหม
น่ารักแบบโตว่ะ ไม่ใช่หมาแค่เด็กจ้ะ คนเลี้ยงก็เด็กจ้ะ
ใช่เพิ่ง22
โอ้โห กูละเครียด
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าบีบีเหรอ เพราะว่าน่ารักดีครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าบีบี ครับ
ว่าไงจ๊ะ
ว่าไงนะโอเค
ตื่นแล้วเหรอ
อืม
ถ้าตื่นแล้วเนี่ยจะบอกอะไรให้ฟังนะ ถ้าไม่อยากกินอะไรที่มันหนักท้องเลยตอนเช้าเนี่ยง่ายๆเลยนะกัน ดัชชี่โยเกิร์ต นะเป็นไง
อืม
<laughs> มึงตอบแค่นี้ไม่ได้มึงตอบแค่นี้ไม่ได้ เมื่อคืนนอนกี่โมงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงวะ ตื่นมาตอนนี้คือเที่ยงจะบ่ายโมงอยู่แล้ว
ก็มันไม่มีงาน
เหรอบีบีตื่นยัง
บีบีไม่รู้ยังไม่ได้ออกไปดูเลย
อ๋อนี่คือเพิ่งแบบลืมตาตื่นขึ้นมาเลยว่างั้น
ใช่
อ๋อ ไม่มี
ใช่
อ๋อ ไม่มีอะไรมากว้ายจะบอกว่าตอนนี้โยเกิร์ตดัชชี่เขามี2รสชาติใหม่นั่นก็คือน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงถ้าแบบว่าเหมาะกับ summer นี้เนี่ย ตื่นมาแล้วก็ไปซื้อได้เลยโอเคเนาะ
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนก็ได้มีหลายที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วโลกทั่วประเทศมีหมด
ซื้อมาให้ดิ
ซื้อไปให้เหรอนี่เดี๋ยวมีที่ห้องเดี๋ยวเอาไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้ไปไม่ได้ เดี๋ยวโดนกักตัว ไปนอนต่อก็ได้นะ โอเค bye bye จ้ะ เออ ฮัลโหล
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 อ่ะฮะ
ฉันทำมาม่าโคเรียเสร็จแล้ว เธอดูสิ
ดูอยู่ปะปีแป๊บนึงนะแต่งตัวอยู่แบบนึงเดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บนึง
แต่งตัวไปไหนอะ
ไปทำธุระข้างนอก
นี่หัวเหรอเนี่ย
ใช่
<laughs>
อะไรอ่ะมาม่าเหรอ
นี่ มาม่า Korea
ใส่อะไรลงไปหอยเหรอ
ดูของฉันมีหอยด้วย ฉันใส่กิมจิด้วย แล้วฉันก็ใส่ไข่ด้วย เดี๋ยวฉันเอาให้ดู
ทำไมใส่กิมจินิดเดียวมันน้ำมันไม่แดงเลย
อะไรนะ
หรือว่าสี
เป็นเพราะนี่ดูไข่ ดูความน่ากินของไข่ โอ้โหดูดิไข่ฉันน่ากินปะล่ะ
อืม อืม
เอออะไรวะ ฮะ
แล้วทำแบบแห้งด้วยเหรอ
แห้งด้วย เนี่ยทำสองชามใช้เวลา40 นาทีอ่ะ
นานใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอันนี้
ไหนอ่ะ ทุกคนเขาอยากเห็นนี่
เห็นทั้งตัวไม่ได้เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังเป่า
นี่ครับทุกคน นี่นะฮะเขากำลัง
สวัสดีครับ
หัวแหลมมากเลยนะครับ
คน
ทุกคนดูหัวเขานะครับ
ไม่ผมเปียกผมเปียกอยู่
อ๋อ หัวเปียก หัวเปียกนะฮะ จะโทรมาอวดแค่นี้แหละว่าฉันก็ทำได้
เก่งมากจ้า
น่าโดนตบนะ เออเอาไปแต่งตัวก่อนไป
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค